มาครับผมหลังจากที่ซีเบียดมาแล้วโอ้ซีเบียดมาแล้วท่าน
มึงกูท้ายหากูได้สูตรเลย
หลังจากกู้เขามาแล้วครับผม ผู้บ่าวซอยตัดนะเมืองเซียนครับ
โอ้ยมึงมาเบิ่งเซียนเนี่ยนี่มึงมาถ่ายเอาเซียนนี่
เนาะ
ตรงนี้เนี่ย
พวกกินเบ็ดด้วยเอาแล้วเอาแล้วครับโอ้ ปาด ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
มึงก็ทางวะ
ตัวใหญ่แล้ว
เดี๋ยวแม่นเบิดได้สาเนี่ย
โอ้ใจเย็นจัน จงไว้
เอาลงไปยังครับ กูก็กินเป็ดแล้วกูกินปลาก็ได้
โซดูโซดูไทย หน้าปกไหม
อืม
โซดูถือโซดูกระเบ็ดนั่นแหละ
โอ้ยมึงถือโซ่เมียมึงอย่าง ตีนเหยียบไว้ปานนี้เลย
มึงเนาะ เขาเลิก
จำบ้าง
มึงกับไฟใส่โดนพูดมึงดู
มึงจำบ้างไว้เลย
เออ
มึงได้ทิมตอนเดียวเบ็ดน่ะ
มึงป่าครับมึงป่า มึงป่าครับ ตอดมือเลย
ใส่ก็มาใส่เงี้ยมัน
เดี๋ยวจะสิจับเอายังวะ
พูดเหรอ
เออเอามันใส่ปากก่อนนะ
เอาทางให้อีก มาบพอ เนี่ยล่ะบอกว่าเอาทำให้อีกก็บพอ
สูบรถมาสั่น
เอาเข้ามากิน
จะได้เปลวเคียงสูบน้ำ
ตื่นแล้วบ่
ปลาอยู่เฟีย
อันนี้ไม่กินแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้มันได้สี่สิบกู ว่าบ่ต้องลงห่วยหรอก
บ่าวอีสานมันปลาบอเนาะ เอาแล้วมีวานเอาแล้ว โอ้บ่ติดครับ เดี๋ยวเนาะ
พวกคนกูเนี่ย
โอ้มึงกูใบปลาดุกนี่ บ่ใจกันแล้ว หลาบตัวมึงกันแล้วบอยกูกำคอสอดมือกูอยู่นะ
อยู่รีสอร์ทนะบ่
เหี้ยจนมุดน้ำดึงออกทั้งในใต้น้ำเนาะ ยังเงียบครับ
ไปแล้ว กินความพร้อมผมบ่ มัดดีบ่ล่ะกลัวปากแล่นนี้ซะล่ะ
เออ เอาแล้วสีเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ยใหญ่มันกินเลิกหลายจาน
แล้วบ่ให้เลือกมันบ่อยู่ดวงน้อยแหม
นี่ผมน้อย
ว้า ก็ใส่เลยตัวนั้นน่ะ เขาก็ว่ากินเขาน่ะ เอาลงวันหนึ่งก็กิน เออ
เอา
รุ่นกันครับว่าไว้จะกินก้อนกัน ผมสุยเอาแล้วหมกเปียวก็เอาแล้ว
โอ้น้อยแต่ว่า
เอาแล้ว ของเธอครับ
บอกให้เรา
เอาแล้วครับทั้งนั้นก็เอาแล้ว เอาแล้วพอแล้วละสุ
บ่ ป้าบ่ส่วนสิได้มา
โอ้โห มาทีเดียวนี่บ่
แต่ถ้าเพิ่นบ่ให้มาอีก
เอาแล้ว เลียดแดงจริงขึ้น
ซื้อได้แต่ตัวนี้ป่ะ
พ่อเราไปปล่อยพ่อเรา
บ่ราคาตัว
ก็เลี้ยงผู้เดียวด้วนหาตัวนะสู้เบียดต้องสองดวงด้วย
ก็
ผู้เดียวหาจังเลย มีหลายปลายดินะเอาแล้วครับเอาแล้วไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้ว
ไหลเส ไหลเรือไฟ
ไหลแล้ว ไหลแล้ว ปะเป้าบ่ ถูกยังไงหลังเลย ปะเป้าแล้ว ปะเป้าตามร้อนลูกเดียวอยู่
กันไปจนขาดเลยครับผม เงียนบ่มีเหมือนผม
เอาแล้วครับ สงสัยแล้วครับ
เบิดแล้วเนี่ย
สงสัยแล้ว สงสัยแล้ว วัดไหม วัด <laughs> ร้อน โอ้ พอมือแม่มือเลยดิเนี่ย
อืม
<laughs> มาเอาดิหลักพันนะ
เสมแล่นพุดพัดพุดพัด
สายเลยคนรู้
เอาแล้วครับ ไพ่แล้วของเกี่ยวไพ่แล้ว ไพ่แล้วกินแล้ว ไปอยู่ครับ
ถ้าดวงงี้เรียบร้อย
เอาแล้วสุยเอาแล้ว เอาอีกแล้วพวกนั้นนะ
แล้วก็เกี่ยวให้เรา
บ่
เอาอีกแล้ว
มึงกับพร้อมก็ดึกเบ็ดทิ่มรวด
โอ้ยเสียงไว้เนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวดึงแล้วอู้ย โอ้ย
ไปไป
ส่งคลิปไปกุยเด้อมึงที่วางกินแล้ว ผลงานครับ มาดูปีเลยครับ ใครส่งไปให้ลุงหน่อยเนี่ย
โน่รวดปลาดุกห่วย